สวัสดีครับผมเกิลวิชพัฒน์นะครับ ผมจะมาเล่น Shanks ใน Survival แบบหลักการถูกต้องของผมนะครับ เพียงแค่คุณใช้เวลา สอง นาที ห้าสิบหก วินาทีครับ คุณก็สามารถเคลียร์ได้ร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่านะว่า ผม ว่า จะทำได้สองนาทีจริงหรือเปล่าครับ ผมลองทำแล้วสองนาทีจริงๆครับ สำหรับน้องๆที่ต้องไปวิ่งฟันอยู่ปกติไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวดู ปึ๊บ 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 หกคิว เดี๋ยวดูนะ มา ปึ๊บ ไม่ได้โปรครับ มันเป็นความสามารถของ Shanks นะ ถ้าเคาน์เตอร์และโดน มันก็จะเพิ่ม ไม่ มันก็จะนี่เร็วขึ้นนะครับ อืม นี่ มันก็จะได้ skill counter มารัวๆฮะ นี่ มา นี่ เห็นไหม ถ้าโดนคนเดียวมันจะไม่เนี่ย มาแล้ว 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 ปูด มาอีกไอพ่อลูก เต็มเต็ม ไม่ต้องทำอะไรครับ ใช้ skill เดียว มันทีเดียวหายหมด มา บากี้อ่ะ บากี้อ่ะ ปุ๊บ อุ๊ย เวรกรรม แต่ถ้าคุณฆ่าคนแล้ว ตอนที่มัน recover ท่ามันก็จะเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ และถ้าเกิดใช้ท่าฆ่าคนได้ recovery มันจะเร็ว เหมือนกันเลย มันจะเร็วมากคือใช้ปุ๊บได้ปั๊บอะ มา ต้องทำอะไรครับพี่น้อง อืม เต็มเต็ม ทำอะไรครับตายเหี่ยว มา ท่ามาอีกแล้วพี่น้อง ท่ามาอีกแล้ว ปึ๊บ สี่ห้าตัวแล้ว ปึ๊บ ไปเอินที่อื่น โอ้ย เก็บ กี่ตัวเมื่อกี้นี้ลืมดู มา ตายกันอีกแล้วฮะ มาเลย skill เดียวหงายเลย มาสี่ สี่ตัว เก็บสี่ตัวครบด้วย อะลองเดี๋ยวขอ ฟันแค่ครั้งเดียว มา มาสามตัวก็เก็บได้ อุ๊ย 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 โอ้โห ผมเสียท่าเลย ผมเสียท่าฟรีๆเลย เป็นกรรมของบากี้เหลือเกิน บากี้ฉันเคยเป็นเพื่อนแกนะเฟ้ย บากี้กับ Shanks เคยเป็นเพื่อนกันบนเรือโรเจอร์ฮะ มาสโมเกอร์ สองคนนี้ที่เขาบอกว่าเก่งนักเก่งหนา ตายซะ สโมเกอร์เก่งแต่ซาชิงิไม่เก่งฮะ สรุปคูด battle มาวันที่เก้านะครับ ก็อันนี้ได้นะ มาวาโปยังไม่รอดนะ เอาดิ ยิงมาดิครับ อีพวกนี้ บาล็อกเวิร์กเหรอ บาล็อกเวิร์กเหรอ มาไอพวกบาล็อกเวิร์ก มีคอกโคไดเป็นจ่าฝูงสินะ อะไรครับคอกโคไดกระจอกเหลือเกิน นี่ฟันสองครั้งล้มฮะ มา อ่ะ skill มาอีกแล้ว ปึ๊บ พวกโมเรียก็หมุนตัวแล้วก็ฟันง่ายๆปกติ เห็นไหมเห็นไหมเก็บหมด เก็บหมด เก็บหมด โอ้โห โคตรโกงอะ skill Shanks เนี่ย skill เดียวโคตรโกงฮะ เก็บหมดเลย เก็บหมดทุกศพ มา อย่างโหดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูพลเอกครับว่าจะรอดหรือเปล่า พลเอกก็ไม่รอด เหลืออาโอคิโอ้ย no ไอเอทโอ้โห เข้าสอง อย่าตีผมเลยคุณพลเอก โอ้ ทำอะไรครับเนี่ย โอ๊ย จะมีหน้ามาแข็งอีก มา มา พ่อลูกหนวดขาวเอส เคาน์เตอร์ก่อน เคาน์เตอร์ก่อน อุ้ย เอสแม่งแรง แถมเร็วด้วยเอสน่ะ ตาย มา เป็นยังไงบ้างครับทุกคน skill ของ Shanks โอเคไหม ผมว่าโอเคเลยนะ skill นี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไปนะครับทุกคนครับ อืมผมว่ามันโอเคนะเว้ย อืม ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกบอกว่าสุดจัดเลย ไปแล้วครับ